คือเปิดเนี่ยจะเป็นระบบแบบ เอ่อสแกน อันนี้ห้องพักคืนละเจ็ดร้อยนะ นะครับ เอส ทรี หัวหินนะครับ คืนละเจ็ดร้อย
เห็นวิวทะเลไหม
เพื่อนๆ
ไม่เห็นนะ
เห็นเห็นวิวทะเล ปิดประตูก่อน เพื่อนๆดู นะครับ คืนละเจ็ดร้อย ห้องก็ระบบล็อกเขาก็โอเคนะ เนี่ย ระบบล็อก หลังจากนั้น ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้เลยคืนละเจ็ดร้อยเพื่อนๆ เห็นไหมแล้วก็ห้องนอนเดี๋ยวเปิดไฟก่อน
ไม่เปิดไฟอ่ะ
นี่ ห้องนอน ห้องนอนหกฟุตครับ เตียงนอน บรรยากาศเดี๋ยวเราดูเราจะเห็นไหม นะครับ ตรงนี้เป็นกระจกนะครับ ตรงนู้นเราสามารถเอาสามารถเอาผ้าไปตากได้ เพื่อนๆดู ผมจะเห็นทะเลนู่น เพื่อนๆเห็นทะเลไหม
อ๋อทะเลฝั่งโน้น
นี่ เปิดเปิดเปิด เพื่อนๆดูทะเลเห็นไหมครับนี่วิวทะเลด้วยนะ